ทันครับ ยังอยู่ที่ ชัยวาน เล่นมาริมเส้นยังแล้วปีกซ้ายหมายเลขสองนะครับโดนแซะไปนิดนึงครับ ผู้ตัดสินเป่าฟาวให้ทางชัยวาน เอฟซี หมายเลขหกเปิดติด ครับ ผู้ตัดสินครับ ชัยวานจะเล่นเร็วครับแต่ว่าโดนบังครับ ผู้ตัดสินว่าบอลยังไม่นิ่งครับตั้งบอลให้นิ่งก่อน รอสัญญาณนกหวีดครับ หมายเลขหก ชัยวาน เอฟซี เปิดเข้ามาจังหวะนี้หมงสกัดทิ้งมาบ้านผือหมายเลขเจ็ดเคลียร์ทิ้ง เก็บบอลได้ครับชัยวานเหลือต่อมา มองด้านขวาปีกขวา ล็อกเข้ามาติด ผู้เล่นบ้านผือ บอลทุ่มของชัยวานครับเล่นเร็วครับหมายเลขสิบเก้า มองหาเพื่อนใจขึ้นหลังมายาวๆเอ้าเสียบอลให้ทางบ้านผือบ้านผือดึงจังหวะแล้วก็ไหลต่อครับไม่ล้ำครับจังหวะนี้ ทางซ้ายเลื้อยเข้ามาจังหวะนี้ยิงครับโอ้โหติดเซฟผู้รักษาประตูครับแล้วก็ปัดทิ้งออกมาได้ อยู่ที่ชัยวาน ชัยวานมองจ่ายทะลุมาบ้านผือเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับ โอ้บอลขึ้นทางฝั่งอาจารย์บีครับเราจะขึ้นไปเอายังไงล่ะครับจังหวะนี้ ไม่มีทางขึ้นครับเด็กเก็บบอลงงนะครับ สกอร์อยู่ที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับ บ้านผือครับ ที่ทำประตูขึ้นนำครับ ขออภัยในบางจังหวะนะครับที่แผนอาจจะแพนกล้องไม่ทันครับ ไอสเวต ดึงเข้าขวา จ่ายทะลุตามช่องมาครับถงไม่ได้ว่าอะไรครับเปิดมาจังหวะนี้หลุดถึงหมายเลขสองได้โขกแม่ โขกทิ้งออกมา ครับเข้าสู่ช่วงทดเวลาการแข่งขันครับสี่นาทีครับ ด้วยสกอร์ตรงนี้ครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับ จะเก็บสามแต้มได้ไหมครับทาง บ้านผือ เอฟซี ครับ สนามค่อนข้างลื่นครับ อ้าว ติดบล็อกอีกครับหมายเลขเก้า ชัยบ้านหมายเลขสิบสองหลอกเข้าซ้ายติด ผู้เล่นอ้าว ยังได้ครับหมายเลขสิบสองดึงแล้วก็ โดนตัดฟาวครับ ผมผู้ติดตามรับชมเกือบหนึ่งร้อยท่านนะครับในตอนนี้ สายมาทำชิ่งครับหมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขสิบสองดึงแล้วก็เสียบอลให้ทางบ้านผือ เอฟ ซี เล่นริมเส้นมาหมายเลขสิบสองมองหาเพื่อนในแดนกลางจ่ายตัดเข้ามายกข้ามมาลูกนี้หมายเลขเก้าสิบห้าวิ่งแซงมาแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้แล้วก็โดนตัดทิ้ง อ้าว เสียฟาวให้ทาง ชัยวานครับเล่นเร็ว เป็นบอลทุ่มทางบ้านผือ เอฟ ซี ครับ ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นลูกฟรีคิกนะครับ สี่ประตูครับบ้านผือขึ้นนำชัยวัน แล้วก็เข้าสู่ช่วงทดเวลาการแข่งขันครับตัดบอลได้จังหวะนี้ ชัยวาน เอฟ ซี บังบอลอยู่ครับบ้านผือเคลียร์ทิ้งออกไป เป็นบอลทุ่มของทางชัยวาน เอฟ ซี ทุ่มสั้นๆเปิดมาจังหวะนี้โขกทิ้งออกมา บ้านผือเก็บบอลได้ไหลต่อให้เพื่อนหมายเลขเจ็ดดึงจังหวะแล้วก็จ่ายขึ้นหลังให้เพื่อนหมายเลขสิบสองครับมองแล้วก็โยกยาวเข้ามา บอลออกครับเป็นบอลทุ่มของทาง บ้านผือ เอฟ ซี ชัยวานแต่งเข้ามาตรงกลางตรงนี้โดนขวางครับ ไปผลักครับชัยวาน ก็ดึงเกมแล้วครับ นำอยู่สี่ประตูเล่นง่ายครับบ้านผือ หมายเลขสิบเก้าจะแต่งให้เพื่อน จังหวะนี้โดนตัดแล้วก็ โดนเขี่ยบอลก็ไปติดครับเสียทุ่มให้ทางชัยวานเอฟซี ชัยวาน ทุ่มมาโดนบ้านผือเคลียร์ทิ้งออกไปก่อน บอลครับหมายเลขสิบเอ็ด ชัยวานจ่ายมาตรงกลางไหลต่อแม่ เสียบอลทุ่มให้ทางบ้านผือครับ